ไปจอบเบิ่งเออดี
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้น พญาไผ่ดำนะครับผม
ฮะ
นะครับ
โอ้ยจอบเบิ่งแล้วเนาะ
อันนี้เป็นพญาไผ่ดำนะครับผม
วีไอพีเนาะ
นะครับ ลำต้นเขาจะดำนะครับผม
พญาไผ่ดำก็ป้องกัน
พญาไผ่ดำนะครับ
ป้องกันพวกคุณไสยพวกอะไรพวกนี้แหละป้องกันได้ทั้งหมด
อืม อืม พญาไผ่ดำนะครับ อยู่ที่วัดธรรมจักรศูนย์หนึ่งนะครับ
ขอทานมีแต่พระมาขอ บ้านมา
ลง
ครับ แต่ที่เราโยม
สวย
อันนี้ตรงนี้จะสร้างวันที่ยี่สิบธันวาเนาะครับ
ใช่ใช่ยี่สิบธันวา
รอ
อืมรอวันที่ยี่สิบธันวา
เนี่ย
นะครับ
เราหลวงพ่อทันใจสำเร็จทันทีทันเวลา
หลวงพ่อทันใจสำเร็จ นะครับ
อืม
ตรงกับวันก็เลือกไอ้นี่
แล้วก็เป็นองค์ที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด
องค์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะครับผม
ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ยี่สิบธันวาเชิญชวน
อ๋อใช่ใช่
ยี่สิบเจ็ด
ทุกท่าน ได้ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุการไว้
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมเทด้วยกัน
ครับ
ถ้านี่ก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสก็สาธุการก็ได้บุญ
สาธุเนาะ
เพราะว่า นะ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาหล่อพ่อหล่อแม่ก่อนสิ้นปี
อืม
นะเริ่มต้นศักราชใหม่ที่นี่ก็จะรออีกหนึ่งองค์ นะวันที่หนึ่ง
หนึ่งมกรา
หนึ่งมกราคมสองห้าหกสี่
อืม
ศักราชใหม่
ศักราชใหม่ เริ่มต้น ใหม่พศใหม่ สร้างชีวิตที่ดี เป็นมงคลของชีวิตก็คือเอา พระปฏิมากรพระพุทธรูปหัวใจของพระพุทธเจ้า นะนำทางชีวิต นะก็คือใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่นี่ก็เป็นลานหลักธรรม หลักธรรม เราเห็นว่าพระ ปฏิมากรพระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจนี่
ครับ
ตั้งตระหง่างาม
อ้อมล้อมร้อยแปดองค์
ล้อมด้วยหลักธรรม
อืม
ซึ่งท่านพระอาจารย์ ท่านบอกว่าจะสร้างร้อยแปดองค์อยู่ที่นี่ นะ แล้วก็ บรรจุ ทั้งพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็บรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายอยู่ที่องค์พระ เพื่อเป็น มงคล นะความเป็นมงคล และที่สำคัญนี่เราสร้างให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง อของพื้นแผ่นดินไทยเรา ดังนั้นก็เชิญเชิญเจริญพรท่านใดอยากจะมาร่วมสร้าง ให้ครบร้อยแปดองค์ก็เชิญเชิญเจริญพร องค์ละเท่าไหร่พระอาจารย์
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเท่านั้นเองสามหมื่นห้า แต่สามหมื่นห้าถามว่าถ้าเราไม่ตายเราได้ อยู่แล้วนะแต่เราได้สร้างครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้สร้างองค์พระปฏิมากรพระพุทธรูปเป็นพ่อเป็นแม่ของเรา
อืม
นะที่ไว้ให้คนกราบไหว้ นะ กราบไหว้หนึ่งครั้งเราได้บุญหนึ่งครั้งถ้ากราบไหว้เป็นหมื่นหมื่นครั้งแสนแสนครั้งเราก็จะได้บุญ นะเป็นผู้สร้างและเป็นผู้อธิษฐานจิต เราก็จะได้เพิ่มพูนบารมีของเราทุกภพทุกชาติได้ดวงตาเห็นธรรมของพุทธองค์ นะพุทธเจ้าของพวกเรา นะไว้คนได้กราบไหว้สักการะก็เรียนเชิญเจริญพรกันแล้วกันนะโยมนะเชิญเจริญพร